ไม่ได้ทำให้เละตั้งแต่ที่แรกลืม พระโอพระโอทำค้างไว้ช่องวันเนี่ยตั้งเด็กนุ่มไปวันวันจันทร์วันดีดู
ฝากกันไว้
เออปลากันเนี่ยพระโอมวน พระโอมันเป็นบ้องคอมันจะสั้นว่า หัวมันจะลงเขาจะตายลูกมุด คือว่าปากหนกแก้วพระโอ แต่ถ้าปลากันนี่มันมีกัน คอมยาวๆว่าลายมันจะเปิด อ่า ปลากันมันจะมีกันยาวๆเข้าไปในด้ามแบบเฮ้ย ถ้าปลาโอมันจะเป็นบ้องออกมาแย่งเข้าไปเป็นบ้องมันเนี้ย เนี่ยปลาโอปลาโอมันจะเป็นบ้องมันเนี้ยมาแย่งไปในเนี้ยแต่ว่าส่วนนี้มันจะไม่มีส่วนนี้มันจะเรียดหมดเลยตึงคอนี่กลม กลมกลมกลมเลยตึงคอสั้นรักประมาณไม่เกินสองนิ้ว กลมมันตรงนั้นเป็นเป็นเป็นตัวปลา แต่ตึงคอนี่จะเป็นบ้องมันนี้แต่แต่บ้องนี้จะรูนี่ไม่มี รูนี่ไม่มี ไอ้นี่ปลามันจะเปิด เดี๋ยวนี้ พอเป็นรูป อะไร อะไรแตงนี่ นี่เจียแตง แต่เล็กแต่ว่ามันไม่มีเจียมีแต่ไว้ ของเจียเข้าดูที่ที่เก็บรายละเอียด ไปนี่ ไม่แตงแตงมันแตงมันรำไม่แตงแตงแต่ไปเพ่ก็ ต้องแทงต้องตีส่วนเกินเอาไปเกลียงคลิป เดี๋ยวนี้เป็นหงายด้วยมีที่เจียช่วยแตง ตัด อ่าเจียรูปส่วนเกินออกมาแต่ก็มีช่วยช่วยกันได้ก็ได้ พัดแต่แม่ร่อยพรเลยก็ได้ พัดตะเกียงคิดนะ เดี๋ยวนี้มันรับส้น บางทีปลากวดปลาบ้อง แต่ว่าไปตัดสินปลาโอปลาโอทำด้วยตะเตเลดคัดข้าวเองถึงกับว่าช่วยเลยให้ได้มันไม่ใช่มันมันแต่ละอย่างแต่อย่างนี้นี่เนี่ยปลาบ้องมันต้องมีบ้องมันเนี่ย นี่เนี่ยปลาบ้อง ปลาบ้องนี่เมื่อถ้าเป็นคนก็คือจับกังนี่ ชายควันชายลิดชายได้พี่ทำมานักได้ผู้ไหน ซึ่งถ้าปลาโอนี่ มันจะช่วยอย่างเดียวแต่ว่าคมมันคมอยู่แล้วแต่แต่แต่เขาไม่ใช้ซับเพราะว่าดาบมันกี่รุดเพราะมันเป็นกรวย ถึงกาเขาจะฉายเหล้าเหล้า ควันเฉียกบัวเขาเหล้าไหว้เหล้าตอกบิดเหล้าอะไรแบบเนี้ยทำ อ่าทำข้องชาย เขาไม่ใช่ขายไปไปเขาไม่ไปควันข้อง นี่ลงลงอะไรทีนี้ลงลงระวัดก็ไปลงลงลงข้อเนี่ย ถ้าปลาเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาโอ้แบบเนี้ยเนี่ยนี่นี่ปลากันนะปลากันช่วงคอนี่มันจะยาว ช่วงช่วงคอตรงนี้มันจะยาวปลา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 กันนั่นนะปลากันนั่นตึกข้างในนี้จะเป็นกันมันเนี่ย เอออย่างกัน ตึกปลายมันจะเปิดขึ้นไป เรียบปลายเปิด ปลาโอ้นี่คือปลาสวยงามเหมือนคนนั้น ถ้าคนไหนอยู่ล่อๆรูปร่างสมางหน้าตาดีเองก็ว่า ว้าเบ้านี่เช้านี่อยู่โอ้เรียมเร่เร่ไรกันนะอยู่โอ้ แต่ว่าทำงานไม่รู้เป็นไม้แต่ว่าบางทีอุ้งข้าวไม่ <laughs> อุ้งข้าวไม่เป็นเลยตัดยางตามปลาไม่ได้เลยก็โอ้เราก็ช่วยเราก็ล่อนี่ก็ทั้งรุ่นสมางนี่มือก็ทับล็อกไม่ได้มือก็แตกไม่ได้ เล็บก็ยาวเล็บแบบนี้ พระโอ พระกันนี่ก็ใช้งานได้แต่ดามคิ้วเมื่อนั้นก็ไม่นิยมใช้ก็ใช้เล่าเดียวกับพระโอ เล่าไหว้เล่าเฉียบหัวเล่าไอ้แทงโอ้เล่าไหว้แทงแทรกอย่างเงี้ยไปนะ เห็นด้วย ล่าง เป็นเล็กแต่ไม่ต้องดีดอก เร็วๆเลยนะ อันนี้ก็พอ เนี่ย เนี่ยเป็นละ ตั้งเลย เออตั้งเลยว่ามือ ว่ามือหลอดตั้งนี้ได้ก็โอเค ล่างนี้เมื่อนี้เป็นถึงบงกลมถึงตั้งอันนี้ ตั้งนี้ขึ้นขึ้นจากนี้ก็นูดมาลงนี้ เอาตอนนี้ก่อนเดี๋ยวว่าเวลาอีกสักคอยทำคอยให้ที่ก่อนเสักทำบุญแล้วเดี๋ยววันไหนบ้านก็สักอ่ะ โชคดีทุกคนนะขอบคุณนะ